อีกหนึ่งเรื่องสำคัญค่ะก็คือการตรวจร้านอาหารเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดน่านนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ให้คำแนะนำผู้ประกอบการร้านอาหาร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ให้คำแนะนำผู้ประกอบการร้านอาหารผับบาร์สถานบริการที่ขออนุญาตปรับเป็นร้านอาหาร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงสงกรานต์นี้โดยเน้นปฏิบัติตามมาตรการ โควิด Free Setting เว้นระยะห่างให้เหมาะสม บรรยากาศร้านค้ามีอากาศถ่ายเท ผู้มาใช้บริการมีการตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือ ลงทะเบียนในสมุดจด หรือลงทะเบียนไทยชนะ ทั้งนี้ทางผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดเป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับเรื่องของมาตรการความปลอดภัยโควิด Free Setting นะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขได้เน้นย้ำขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดทั้งมาตรการด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยการปฏิบัติตามมาตรการด้านการรักษาระยะห่างการปฏิบัติตามมาตรการด้านการระบายอากาศมาตรการในการกำกับดูแลให้ผู้บริการมาตรการด้านผู้รับบริการด้วยครับ
ค่ะยิ่ง